สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A Review นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเราก็ไม่ได้ทำคลิปแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากด sub ใหม่นะก็คือพวกคุณนะคือคนที่ชอบคอนเทนต์ที่ผมทำจริงๆนะครับผมดีใจมากนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเออมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับถึงแม้ว่าต้องบอกตามตรงนะคลิปผมอาจจะมีเว้นช่วงไว้บ้างนะครับผมเพราะว่าผมก็มีงานประจำทำอยู่นะครับทำให้แบบบางทีคลิปมันอาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าทุกคนก็คือคนที่ติดตามผมอย่างจริงจังขอบคุณมากจริงๆนะครับอันนี้ก็จะมา review เจ้า Fernando Shining Spray นะครับเจ้า Fernando Shining Spray เนี่ยนะครับเป็นสเปรย์เคลือบเงานะในการทำความสะอาดรถนะครับดูได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะสี่สูบหรือเป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเจ้ากระป๋องนี้มันทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับที่ผมพูดได้เพราะว่าผมลองใช้แล้วจริงๆถ้าคุณ เข้าไปในแอปต่อต่อแล้วเป็นคนที่ชอบรักรถนะครับก็จะมีโฆษณาเนี่ยขึ้นมาผมก็เห็นว่าอืมมันจริงเหรอว่ามันดีจริงเหรอเราก็เลยลองสั่งมาในแอปต่อต่อนะครับแล้วพอลองมาใช้จริงเออมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันรวมกับอีกตัวหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าบาทผมเลยไม่แน่ใจในราคากระป๋องเดียวเท่าไหร่ถ้าใครสามารถหาซื้อกระป๋องเดียวได้ก็ลองบอกผมด้วยนะเพราะผมซื้อกับแอปต่อต่อเนี่ยก็คือมันเป็นชุดคู่เลยเจ้าตัวนี้นะครับมันเพิ่มความเงางามทั้งภายนอกภายในอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมภายในรถคืออันเนี้ยผมเอาไปฉีดผมฉีดเจ้า Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ถ้าใครได้ติดตามช่องผมอยู่ก็จะรู้ว่าเจ้า mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยผ่านศึกมาเยอะมากแล้วผมได้เอาเจ้าเปเคลือบเงา Lotus เนี่ยไปฉีดมาแล้วมาแล้วลองดูก่อนยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอผมลองสั่งเจ้าตัวนี้มานะดีจริงๆนะครับเอางี้กันเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าที่ผมไปใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวสเปรย์เคลือบเงานะครับ Fernando Shining Spray นะครับผมเป็นสเปรย์เคลือบเงาได้ทั้งมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะมอเตอร์ไซค์เล็กมอเตอร์ไซค์โซ่ได้หมดนะครับผมเอามาฉีดพวกชุดสีนะครับพวกพลาสติกดำได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับมีปริมาตรอยู่ที่ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับคืออย่างที่ผมบอกนะครับเจ้าตัว Fernando Shining Spray นะครับเพิ่มความเงางามภายในและภายนอกรถนะครับแม้แต่ห้องเครื่องนะห้องเครื่องของพวกรถเก๋งรถกระบะนะครับสามารถใช้ได้เลยตัวถังยางพลาสติกหนังเทียมหนังแท้ไวนิลโอ้ได้หมดเลยนะครับเพิ่มความเงาดำเหมือนใหม่ปลอดภัยต่อเนื้อยางก็คือมันฉีดได้เกือบทุกส่วนของรถนะครับไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋งรถกระบะก็ตามคือวิธีการใช้เนี่ยมันง่ายมากถ้า ใครเห็นก็รู้อยู่แล้วก็คือหนึ่งทำความสะอาดพื้นผิวที่เราต้องการจะเคลือบให้ดีเลยแล้วก็เขย่านะเขย่ากระป๋องแล้วเราก็ฉีดประมาณสักยี่สิบเซนจริงๆไม่มีใครฉีดใกล้หรอกเอาเอาตรงๆนะก็ฉีดเอาไว้แล้วก็รอนะครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดสักหน่อยนึงนะบริเวณที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยมันเคลือบเงารักษาดีคือนี่แหละครับคือ Fernando Shining Spray นะครับอันเนี้ยผมได้ลองใช้แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปการใช้จริงกันดีกว่าผมใช้กับรถ Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้จริงกับหมวกกันน็อกให้ดูละกันนะครับคือจะฉีดในนี้เลยให้ดูนะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยนี้คือหมวกกันน็อกครึ่งใบที่ผมใช้เป็นประจำนะนี่เลยนะครับอันนี้คือยังไม่ทำความสะอาดนะจะเห็นว่าเออมันก็ดูผ่านการใช้งานนะครับมีรอยดำๆมีการใช้งานอันนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับผมจะลองฉีดให้ดูเลยแบบว่าไม่เช็ดเป็นยังไงคือถ้าเรายิ่งเช็ดอ่ะมันจะยิ่งดีขึ้นแต่เนี้ยผมจะลองฉีดให้ดูเลยถ้าเราฉีดแบบไม่เช็ดนะครับมันจะเป็นยังไงนะนี่นะครับ โอเครอสักครู่นะครับผมแล้วนะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราใช้ผ้าแบบนี้นะฮะเช็ดเข้าไปสักหน่อยเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเช็ดนะ อันนี้แบบสาธิตแบบเร็วๆเลยนะครับผมก็มีคลิปที่เอาไปใช้กับเจ้า Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า แล้วนะครับมันเห็นผลดีนะแต่ผมอยากให้ดูเรียวๆก่อนว่าเป็นยังไงนะนี่แหละครับก็คือหลังจากฉีดแล้วนะนี่ไหมครับเห็นไหมฮะเห็นถึงความเงาไหมครับมันจะมีสารเคลือบช่วยให้มันเงางามเหมือนใหม่เลยนะครับคืออันเนี้ยมันอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะเพราะว่าถ้าจะเห็นว่ามันเงาจริงไหมเนี่ยต้องไปดูกลางแดดซึ่งผมได้ถ่ายเอาไว้แล้วของเจ้า Yamaha Mio นะครับผมได้ถ่ายกลางแดดให้ดูด้วยนะครับหลังจากใช้งานแล้วแล้วก็ฉีดหลังจากทำความสะอาดเสร็จด้วยนะครับแล้วผมก็ได้ถ่ายตอนที่ผมเอาไปใช้งานแล้วก็จอดตากแดดถึงหกวันเลยนะฮะเพราะผมไปต่างจังหวัดนะผมเอารถมอเตอร์ไซค์เจ้า Yamaha เนี่ยไปตากแดดเพราะว่าผมต้องไปต่างจังหวัดกับรถตู้นะครับผมอยู่กลางแดดอย่างนั้นอ่ะหกวันแล้วผมกลับมานะผมก็ประหลาดใจมากเลยเพราะว่ามันเงายังเงาอยู่เลยอ่ะถึงแม้จะมีฝุ่นมาเกาะอยู่บ้างนะครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะมันกันฝุ่นก็จริงแต่ว่าการกันฝุ่นของมันเนี่ยถ้าเรามีผ้าแบบไมโครไฟเบอร์อย่างเงี้ยผ้าอย่างเงี้ยเช็ดลูบออกสักหน่อยมันก็จะทำให้เงาเหมือนใหม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปการล้างเจ้า Mio กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ครับผมอันนี้นะครับ คือสภาพตอนที่ผมได้รถมาจากออฟฟิศนะครับผมแล้วก็ผ่านแดดผ่านฝนมาทั้งหมดหกวันนะครับก็ ยังมีความ มันวาวของ เจ้าตัวน้ำยาที่ผมเคยใช้ไปก่อนหน้านี้อยู่เลยนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะก็มาจากออฟฟิศก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมล้างรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเห็นได้นะครับว่าเจ้าตัวละอองน้ำนะครับ ไม่ได้เกาะที่ตัวคอนโซลของรถ เพราะว่าผมฉีดเจ้าตัวน้ำยา Shining Spray นะครับไปนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า น้ำเกาะอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ Fernando Shining Spray โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เช็ดรถให้แห้งเลยนะครับผม แล้วเราก็เอาเจ้าตัวน้ำยาสเปรย์ Fernando Shining Spray เนี่ยครับ ฉีดรอบๆให้ทั่วเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น คอนโซลด้านบนนะครับผม แล้วก็จุดสีด้านหน้า นะครับ ผมฉีดไปยันไฟด้วยนะ อ่า มันสามารถเคลือบปกป้อง ชิ้นส่วนทุกอย่างได้นะครับผม แล้วก็ฉีดบังโคลนหน้าด้วยนะครับผม แต่ต้องย้ำนะครับ หลังจาก ล้างรถเสร็จแล้วนะครับ ให้เช็ดรถให้แห้งเลยนะครับ แล้วก็จะฉีดแบบนี้นะครับ จะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับผม อันนี้นะครับที่เราฉีดไปแล้วนะ จะเห็นได้ว่าจะมีสารเคลือบเงานะครับ แล้วถ้าเราเอามือจับนะ มันจะมีความเหนียวอยู่บ้าง แต่มันจะไม่เยอะเท่ากับ ยี่ห้อบางตัวนะ มันจะเหนียวมากนะครับ ถ้าให้ดีนะ เราควรที่จะเอา ฟองน้ำที่มันแถมมาให้ในฝานะครับ เช็ดหน่อย คือ อย่างที่บอกนะ ผมเอาเจ้า mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า คันนี้ไป จอดที่ออฟฟิศนะครับ ประมาณ หก วันนะ เพราะไป ทำธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็จอดตากแดดด้วย แต่ผลกลับมาอย่างที่ให้ดูต้นคลิปนะ อันนั้นคือก่อนล้างรถนะครับ สารเคลือบเงายังอยู่ดีเลย อยู่ทนเลย คือไม่ได้แบบว่าเป็นยี่ห้อที่ โม้สรรพคุณนะมันใช้ได้จริง ถ้าเทียบกับเจ้าตัวสเปรย์ฉีดยางรถยนต์ที่ผม review ไปก่อนหน้านี้นะ ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย โอเค เงาไว ฉ่ำเร็ว แล้วก็ กันละอองน้ำดีด้วย อันนี้ครับหลังจากที่เราพ่น Fernando Shining Spray นะครับ หลังจากล้างรถเสร็จแล้วแล้วก็พ่นเข้าไปนะครับ อันนี้นะฮะผม จอดตากแดดให้ดูเลย นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นถึงความ
มันวาวนะครับ จากสารเคลือบของ Fernando Shining Spray นะครับผม อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่าอันนี้ผมพ่นจริงแล้วก็ใช้จริงนะครับ เนี่ยเห็นไหม มัน มันวาวมากเลย นี่ผมจอดตากแดดอยู่นะ มันเลยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน คือเมื่อคุณล้างรถเสร็จแล้วนะ แล้วคุณก็ ฉีด เจ้าตัวสเปรย์ชนิดนี้เข้าไปนะครับ มัน ทำให้รถดูใหม่ขึ้นนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าเป็น เฟรมชิ้นใหม่ที่ผมเปลี่ยนไปนะ แต่ว่ามันเป็นประสิทธิภาพของ น้ำยาของสเปรย์ที่เขาโฆษณาเอาไว้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ เป็น คอนโซล ด้านหน้ารถนะครับผมเห็นไหมครับ จะสังเกตได้จะมี ความ มันวาวของตัวน้ำยาเคลือบอยู่เลยนะครับผม ถ้าเทียบนะครับ มันจะดีกว่าเจ้าตัวสเปรย์ lotus ที่ผมได้ทดลองใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับ คือตัวนี้มันเห็นผลง่ายมากแล้วก็ใช้ง่ายจริงๆนะครับ คือเราฉีดเอาไว้เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเช็ดก็ได้นะ มันก็เห็นผลแล้วนะครับ โอเคครับ นี่คือตัวอย่างการใช้งาน ให้ดูนะครับ ถ้าจอดตากแดดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันวาวมากเลย
อันนี้เป็นบทสรุปนะครับจากการใช้งานจริงนะครับเจ้า Fernando Shining Spray นะครับผมเจ้าสเปรย์เคลือบเงาตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานเอาไปลองฉีดเจ้า Scoopy i รถของผมแล้วนะผมก็เอาไปฉีดนะครับรถเก๋งนะครับแล้วผมก็เอาไปฉีดเจ้า Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้านะครับคือตัวรถเก๋งนี้ผมเอาไปฉีดห้องเครื่องนะส่วนเจ้า Yamaha Mio เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผมฉีดคอนโซลด้านหน้าตรงช่วงคันเร่งนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าทั้งหมดเลยที่ผมได้ถ่ายมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับทุกคนลองเอาไปตัดสินกันเองนะว่ามันเป็นยังไงนะเพราะผมก็ไม่ได้บอกว่ามันดีมากถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันเห็นผลไงครับมันใช้แล้วเห็นผลผมเลยอยากจะแนะนำถ้าใครมีข้อโต้แย้งไงก็ลองบอกได้นะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยนะกดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ Nai A ครับวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ